สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกคนทุกท่านค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงความรักความสัมพันธ์ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนธันวาคม เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัว เพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนในช่วงนะคะ เดือนธันวาคมนี้ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานไพ่ของคุณเป็นไพ่ของแปดดาบค่ะแปดดาบคือความเครียดความคิดมาก ความดราม่าในความรักความสัมพันธ์ อารมณ์เอาใครสักคนหนึ่งออกจากสมองไม่ได้ อารมณ์ของคนที่เรียกว่าไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้า move on นะคะ หรืออยู่ในภาวะของความที่ตรึงตรึงเครียดนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนค่ะ ใครสำหรับสำหรับใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วปัดอยากให้ positive เรื่องไม่ดีขอให้เราวางเอาไว้ เรื่องไม่ดีเรานำไปฟังเพื่อวางแผนลดความเสี่ยง หรือถ้าใครอยู่ในช่วงของความ in love นะคะข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะจ๊ะอ่ะแปดดาบค่ะนะคะ เป็นพลังงานไพ่ใบแรกของชาวราศีเมถุนนะคะ เดี๋ยวเราดูว่านะคะ พลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุน พลังงานไพ่ของคุณเป็นหกดาบหกดาบแปลว่าการเลิกลา การแยกกันอยู่ การแยกกันนอน การได้รู้ได้เห็นสืบสืบค้นหาข้อมูล ถือว่าเป็นพลังงานไพ่ค่อนข้างที่จะเป็นดราม่าของชาวราศีเมถุนนะ เพราะคุณได้แปดดาบ แล้วก็ยังมีหกดาบอีกอยู่ในพลังงานไพ่นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ อาจารย์บัตรดูดวงความรัก สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะสำหรับใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณได้ไพ่เป็นคิงถือดาบด้วย คิงถือดาบเป็นพลังงานของเกณฑ์การขัดแย้งเลิกลา อัศวินถือดาบค่ะไลน์ไม่อ่านถามไม่ตอบพลังงานด้านความขัดแย้ง คุณได้ไพ่เป็น The Empress ค่ะ คนนี้มันไม่ได้คบกันแค่ผิวเผินนะ ถึงขนาดขั้นแต่งงานกันแล้ว หรือจะแต่งงานกันก็ได้ด้วย และ The Star ค่ะ เหมือนที่ปัดบอกไปเมื่อกี้ไหมคุณอยู่ในความดราม่าความรักความสัมพันธ์นะคุณกำลังตัดสินใจเกี่ยวข้องกับใครคนใดคนหนึ่งที่คุณให้พลังงานไพ่เป็น The Empress เขาเลยถ้าเป็นผู้หญิงนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงแปลว่าผู้ชายคนนี้คุณอยากแต่งงานด้วย ถ้าเป็นผู้ชายแปลว่าผู้หญิงคนนี้คุณอยากแต่งงานด้วย หรือคุณอาจจะแต่งงานกันแล้วเขาอาจจะเป็นแม่ของลูกเป็นพ่อของลูก เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกว่าอยากจะประคับประคองเอาไว้ในโมเมนต์ของคำว่านะคะครอบครัวหรืออาจจะเห็นกับลูกคุณก็ได้ ซึ่งอันนี้ปัดพูดตามไพ่นะ The Star ค่ะแปลว่าอดทนรอคอยรอข่าวสารรอคำตอบรอการ balance ความสัมพันธ์และในเกณฑ์การเลิกลาเกิดขึ้นแล้วสำหรับชาวราศีเมถุนนะ แต่คุณน่ะยังมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในสมองอยู่ในความรู้สึกอยู่ในความดราม่ามันยังเป็นเกณฑ์การเลิกที่ทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกยังเจ็บปวด หรือไม่สามารถ move on ได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาความรักได้ และยังอยู่ในภาวะของการที่ตัวคุณเองเนี่ย ไม่สามารถพูดคุยยื้อรั้งประคับประคองกับเขาได้มากด้วยนะคะในที่นี้เรียกว่าการประคับประคองที่ดีที่สุดคงจะได้แค่คุยบ้างหรืออยู่นิ่งๆแล้วก็รอแบบนี้ด้วยนะคะชาวราศีเมถุนเดี๋ยวเราดูค่ะว่าพลังงานไพ่ห้าใบมาบอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะพลังงานไพ่ของคุณเป็น Hermit ค่ะ Hermit คือชาวราศีกันหรือคนเกิดในเดือนนั้นแปลว่ามี space มีกำแพงมีความห่างเหินไพ่เป็น High Priestess ค่ะคุณน่าจะเจอเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเก้าถ้วยค่ะรักซ้อนสนามออดิชั่นค่ะพลังงานไพ่เป็นสามเหรียญค่ะสามคนสามความคนคุยนะคะ พลังงานไพ่เป็นสองเหรียญค่ะไปไปกลับกลับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนจ๋าคนที่สร้างความสัมพันธ์นี้ให้กับคุณหนึ่งเขาน่าจะให้คุณอยู่ในสนามออดิชั่นคนคุยหรือรักซ้อน นะคะคุณคบเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะของผลประโยชน์ก็ได้และในที่นี้เขามี space มีกำแพงกับคุณมาโดยตลอดเขาไม่ได้ให้ในเรื่องของความชัดเจนนะคะและในที่นี้ยังอยู่ในความเป็นความสัมพันธ์แบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือหรือไปไปกับกับคุณให้เขาหรือเขาให้คุณก็ได้แถมมันเป็นแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่ ถ้าคุณเป็นคนเปย์เขาให้เขา take care เขายอมอยู่ในสถานะอะไรก็ได้แม้ว่าเขาจะรู้สึกทำให้คุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเขาน่าจะ มี space กับคุณมากพอสมควรและแถมตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ให้ก็คือเรื่องของการเลิกลา อืมมันเป็นเรื่องราวความรักให้ความสัมพันธ์ที่ชาวราศีเมถุนน่าจะต้องดราม่าจริงๆเพราะว่ามันดูน่าจะสุดจะทนเนาะใช้คำว่าสุดจะทน <laughs> กับสิ่งที่แบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นในเรื่องราวความรักของ ชาวราศีเมถุนค่ะถ้าคุณกำลังเจอรักดีๆอยู่ข้ามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเพราะว่าในวันนี้สิ่งที่ปัดเห็นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนคุณกำลัง อยู่ในสภาวะของคำว่าสุดจะทนเพราะอะไรมันเป็น The Star มันทนด้วยความมีเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง นะคะแต่อยู่ใน moment ที่มีความเป็นไปได้น่าจะขัดแย้งเลิกลากันไปหรือแยกกันอยู่แยกกันนอนแล้วอาจมีเหตุมาจากรักซ้อนรักสามเศร้าไม่ว่าคุณจะไปเป็นรักซ้อนของเขาหรือเขาไปมีรักซ้อนก็ตาม นะและในครั้งนี้ค่ะนะคะมันขึ้นอยู่ใน story ของคนที่ไปไปกลับกลับคนที่อุปถัมภ์ช่วยเหลือกันคนที่เข้าไปอยู่ในสนามออดิชั่นและยังได้ความไม่ชัดเจนแถมเขาจะไม่เลือกเรานะนี่คือเรื่องราวความรักของชาวราศีเมถุนเดี๋ยวดูซิว่าไพ่คนรักคนรู้ใจของชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะพลังงานไพ่ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ The Chariot ค่ะชาวราศีกรกฎหรือคนเกิดในเดือนนั้นชาวต่างชาติราชการต่างถิ่นแดนไกลคนเดินทางบ่อยๆก็ได้ Chariot เป็นพลังงานไพ่ของความขัดแย้งกันรุนแรงนะคะพลังงานไพ่ค่ะเป็นไพ่ของ สิบเหรียญค่ะ ต่างวัยต่างชาติต่างศาสนาค่ะ พลังงานไพ่เป็นชัมพลันค่ะ ชาวราศีธนูหรือคนเกิดในเดือนนั้นนะพลังงานไพ่เป็นสี่เหรียญเอ่อสี่ดาบค่ะสี่ดาบคือความเครียดความคิดมากการปล่อยวาง และพลังงานไพ่ค่ะ เป็นพลังงานไพ่ของคิงถือเหรียญค่ะ ชาวราศีมังกร ชาวราศีพฤษภหรือคนเกิดในเดือนนั้น ชาวราศีเมถุนจ๋าสิ่งในที่นี้ค่ะ ปัญญาจะบอกคืออารมณ์คนที่คุณไปเจอในความสัมพันธ์นะ ดูจากตามพลังงานไพ่ในที่นี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาอะไม่รักคุณไม่ชอบคุณ แต่ในความเป็นสี่ดาบ ดูเขาจะเป็นคนที่ save ตัวเอง หรือมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วคิงถือเหรียญค่ะ อย่างที่ปัดบอกไปนะคะ เขาต้องการการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคุณหรือคุณอุปถัมภ์ช่วยเหลือเขาก็ได้ แต่เขามีความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะ ตามพลังงานไพ่ที่เกิดขึ้นในที่นี้และในเกณฑ์การขัดแย้งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความขัดแย้งที่เล็กๆน้อยๆมากเลย แต่กลายเป็นประเด็นเป็นปัญหา หรือความขัดแย้งนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุน ถ้าในเรื่องของความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีเมถุน ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดี แต่เขามีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง เช่นมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนขี้ขัดแย้งอยู่แล้ว เขาอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เขามีความขัดแย้งกับคุณในเรื่องของทรัพย์สินหรือเงินทองนะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะค่อนข้างจะ save ตัวเอง หรือเห็นในเรื่องของผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ ปัดมองว่าไพ่ของชาวราศีเมถุนและคนรักคนรู้ใจน่าจะมีเกณฑ์การขัดแย้งกันรุนแรง พอสมควรนะคะ จนทำให้เกิดเคสเกิดประเด็นแบบนี้ได้ด้วยนะ และถ้าอยู่ใน moment ของรักซ้อนรักสามเศร้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เอาทีละประเด็นจะได้ไม่งง ถ้าคุณเป็นนะคะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อุปถัมภ์ช่วยเหลือเขาไปไปกลับกลับมีเกณฑ์ขัดแย้งเขาบล็อกแล้ว แล้วตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ามันดีต่อใจมากจนไม่ถึงขนาดขั้นจะตัดสินใจได้ แล้วถามว่าในเกณฑ์การเลิกลานี้เขาจะกลับมาไหมปัดตอบเลยแล้วว่ากลับ กลับนะตอบให้เลยว่ากลับนะไอ้ที่ดราม่าอยู่เนี่ยกลับไหมกลับนะคะ แล้วกลับมาเป็นแบบไหนมีความเป็นไปได้ก็เป็นแบบเดิมนั่นแหละเนาะนะคะ ทีนี้สองค่ะ ถ้าคุณอยู่ในโมเมนต์รักซ้อนรักสามเศร้าอันมีเหตุคือสามีไปมีคนอื่นนะคะ ในพลังงานไพ่ในตอนนี้เวลานี้คุณเลือกที่จะนิ่งเพื่อประคับประคองความรักความสัมพันธ์ แล้วถามว่าเขาจะกลับมาไหมเช่นเดียวกันปัดเลยบอกว่ากลับนะคะ ปัดก็ตอบว่ากลับนะคะ และในโมเมนต์คุณเข้าไปเป็นรักซ้อนเขา ตอนนี้เขาไม่รักคุณไม่เลือกคุณเขากลับไปหาครอบครัวเขาเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณถามว่าคนนี้จะกลับมาไหมปัดบอกเลยว่ากลับเช่นเดียวกันตามพลังงานไพ่อันนี้นะ คิง เอ่อ ไพ่ของ Temperance นะคะ แต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล มันเกิดจากความขัดแย้ง มันเกิดจากเรื่องผลประโยชน์ มันเกิดจากเรื่องของความที่เขาค่อนข้างจะ save ตัวเองค่อนข้างที่จะสูง และในความดราม่านี้มันเกิดจากความที่ชาวราศีเมถุนค่อนข้างที่จะ เจอเคสนี้มาบ่อย ทนกับเรื่องนี้มานาน อยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต้องจำยอมทุกอย่าง แถมพอเกิดเคสเกิดประเด็นมันเรื่องไม่น่าจะเป็นเรื่อง มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเขาใจร้ายจัง เขาไม่รักหรอ เขาคบเพราะผลประโยชน์หรือเปล่า นะทำให้คุณมีความรู้สึกเป็นแปดดาบในตอนนี้เวลานี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ปัดอยากให้ positive นะการดูดวงในวันนี้มันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมองรักความรักของคุณมันร้ายๆเสมอไปนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนะในการจัดอันดับคนดวงดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีเมถุนจัดอยู่ในอันดับที่ที่สี่หรือที่ห้าแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ จัดอยู่ในอันดับที่สี่นะคะจัดอยู่ในอันดับที่สี่เพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนถ้าคุณอยู่ในระหว่างการตัดสินใจจะไปต่อหรือพอทีดูซิพลังงานไพ่ออกว่าอะไรนะคะ แปดเหรียญค่ะแปดเหรียญเป็นพลังงานไพ่ของการแอบส่องแอบดูถอดสมการในเรื่องของความรักอย่าตกหลุมรักมโนตัวเองจงมองทุกอย่างด้วยตาเนื้อเป็นพลังงานไพ่ที่ถามว่าจะไปต่อหรือพอทีถามตัวเองด้วย เหตุผลตรรกะและเหตุผลให้มากๆว่าการที่เราจะลงทุนในความรักครั้งนี้มันจะได้อะไรกลับมาเพราะไพ่แปดเหรียญมันเป็นไพ่ของเกณฑ์ที่ตัวเราเองจะต้องถอดสมการความรักนี้ว่าบวกลบคูณหารแล้ว มัน happy ending หรือเปล่านะจ๊ะเพราะฉะนั้นไปต่อหรือพอทีไพ่วันนี้มันอาจจะให้คำแนะนำใน moment ว่าคุณอาจจะต้องคิดดีๆในความรักความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณถ้ามันเป็นดราม่าขนาดนี้แล้วคุณอยากจะเลือกทนอยากจะเลือกประคับประคองเพราะเป็นครอบครัวปัดแนะนำนะปัดไม่ฟันธงให้ในคลิปวิดีโอนี้ละกันเพราะว่าการดูดวงของปัดปัดตอบดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่คุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่มันให้คุณภาพใน moment ว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันหรือไม่ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะในเรื่องราวในวันนี้ค่ะยังไงแล้วมันจะมีทางออกให้คุณนะคะได้โดยง่ายแน่นอนเพราะว่าพื้นดวงคุณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันดี ต่อมาค่ะในตามวันเดือนปีเกิดถ้าคุณและเขาตกในเรือนวินาศของกันและกันอันนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะยากต่อมาค่ะถ้าคุณอยู่ในความเป็นวิบากกรรมความรักและถ้าเรื่องราวนี้มันคือวิบากกรรมความรักเราจะต้องเข้าไปดูแล้วว่าความสุ่มเสี่ยงเกณฑ์การเลิกลาเกิดขึ้นไหมในวันเดือนปีเกิดและในไพ่ณตอนนั้นเวลานั้นการที่เขามีเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเราจะจับไพ่ในมุมอยากรู้นะคะว่าเขากับอีกคนจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไหมเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรแนวโน้มระหว่างเราและคนรักเป็นอย่างไรเพื่อใช้ในการประกอบประกอบการตัดสินใจอย่าลืมนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีดวงดีของชาวราศีเมถุนเป็นปีของการเริ่มต้นแล้วประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอะไรใดๆก็ตามที่คุณกำลังถอดสมการอยู่ตอนนี้ดราม่าอยู่ตอนนี้คอยอยู่ตอนนี้ นะคะอยากให้เอาตัวเองออกจากพลังงานของความเป็นแปดดาบซะ เพราะว่ามันคือความดราม่าที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้แต่จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณถอดสมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วบวกลบคูณหารเรียบร้อยแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าในเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเพราะนั้นใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ pathora เก้าสิบเก้า ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ บทสรุปในเรื่องราวความรักกันสักหน่อย พลังงานไพ่บอกอะไรเพิ่มเติมในเรื่องบทสรุปความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนธันวาคมปัดบอกแล้วว่าคนนี้จะกลับไหมกลับใช่ไหมการเลิกลานี้กลับไหมกลับ นะคะ นะกลับไหมกลับคนที่เขาไปเกี่ยวข้องด้วยมีความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ผู้หญิงอุปถัมภ์เขาก็ได้ด้วยนะหรือเขาอุปถัมภ์ผู้หญิงแสดงว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ในพลังงานของคนที่เกี่ยวข้องกันในหน้าที่การงานด้วยก็ได้นะอันนี้ตามไพ่นะซึ่งในที่นี้ก็บอกแล้วเนาะแนะนำดูดวงเป็นการส่วนตัวนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวดูบทสรุปค่ะ พลังงานไพ่ห้าใบออกมาบอกบทสรุปในเรื่องราวความรักของชาวราศีเมถุนค่ะอัศวินถือถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยแปลว่าเดินหน้า move on การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะอยู่ที่ตัวคุณแล้วจริงๆนะชาวราศีเมถุนนะคุณจะเลือก ที่จะ move on หรือจะไปต่อกับคนเดิมเก้าคทาค่ะเหนื่อยยากลำบากวิริยะอุตสาหะเกี่ยวข้องกับพันธะเก่าพันธะเดิมเห็นไหมถ้าคุณเป็นรักซ้อนแปลว่าเขายังเกี่ยวข้องกับพันธะเก่าพันธะเดิมถ้าคุณมีปัญหาเรื่องมีใครมาซ้อนคุณในความสัมพันธ์นะคะเจอเจอแฟนเอ่อเจอแฟนนอกใจในเรื่องนี้ค่ะการลงตัวในเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังจะยากอยู่ไหมยากอยู่นะคะ พลังงานไพ่ค่ะถ้าเกิดว่าแปลว่าคุณกำลังจะ move on ไปข้างหน้าแปลว่าการ move on นี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องคนเก่าของคุณอย่างเอ่อในบางเรื่องบางอย่างไพ่เป็นเก้าดาบเห็นไหมความเครียดความคิดมากการรอคอยแถมมันจะลงตัวยากอีกต่างหากนะคะอัศวินถือสู้ถือถ้วยนี่คุณจะสู้เพื่อรักอืมบางทีเรื่องบางเรื่องมันก็ดูสู้แล้วไม่ได้อะไรนะเพราะว่าคนเราเวลามันเป็นเรื่องของความรักชีวิตคู่อ่ะมันมันสู้คนเดียวไม่ได้นะคะมันต้องสู้ไปพร้อมๆกันนะคะวิบากกรรมไม่ได้แปลว่าคุณผ่านไม่ได้นะนะการที่บางคนเนี่ยตกอยู่ในเรือนเดวิลผ่านกันได้ต้องเยอะแยะไปแต่ว่าถ้าเป็นเรือนวินาศของกันและกันเนี่ยปัดมองว่ายากแถมไพ่วันนี้ชาวราศีเมถุนการที่คุณจะเลิกลามันมีเหตุมาจากรักซ้อนรักสามเศร้าค่อนข้างที่จะสูงหรืออันมีเหตุจากคุณไปเป็นรักซ้อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ นะคะแถมในความสัมพันธ์นี้มันไม่มีความมันไม่ค่อยเที่ยงธรรมซะด้วยสินะคะดูดูมันจะไม่ค่อยเที่ยงธรรมซะด้วยและพลังงานไพ่เป็นสามดาบค่ะและไพ่เป็น Hermit ค่ะ นะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้บทสรุปของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือน ธันวาคม มันเป็นเกณฑ์การเลิกลามันเป็นเกณฑ์ของการกลับมามันเป็นหนังม้วนเดิม นะมันเป็นการที่เราจะสู้แล้วผิดหวังนะคะแล้วก็จะต้องอดทนมันต่อไปทีนี้อยู่ที่ชาวราศีเมถุนละว่าคุณจะเริ่มตัดสินใจคุณจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือตัดสินใจเริ่มต้นใหม่หรือไปโฟกัสในเรื่องที่คุณควบคุมได้ control ได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณเจอคนรักคนรู้ใจที่ค่อนข้างอย่างที่บัตรบอกไปไม่ใช่เขาไม่รักไม่ชอบคุณแต่นะคะเขาน่าจะโฟกัสเรื่องของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งนะเขาน่าจะโฟกัสเรื่องของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งและเขาต้องการได้ความสมหวังสมความปรารถนาของตัวเขามากกว่าที่จะนะคะ อิงในเรื่องของความรู้สึกของตัวคุณ โดยเฉพาะแบบว่าพลังงานไพ่แบบนี้ถ้าใช้ตรรกะและเหตุผลปุ๊บขัดแย้งทันที และไพ่ปัดบอกว่าน่าจะนะคะมีประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะขัดแย้งในเรื่องของความที่เขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่สมหวังสมความปรารถนาของเขาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวตรงนี้นะคะชาวราศีเมถุนจ๋านะคะขอให้ positive ขอให้คิดบวกนะคะถ้าคุณอยู่ในเรื่องความรักดีๆข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปเลยชาวราศีเมถุนที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้านะคะใครสนใจในเรื่องของอีบุ๊กสอนการทำนายไพ่ทาโร่นะคะหรือนะคะแปลคำทำนายไพ่เทคนิคการทำนายไพ่นะคะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเท่านั้นใครสนใจก็ add ไลน์ pathora เก้าสิบเก้าขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ด้วยนะคะขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญด้วยโชคลาภวาสนานะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับวันนี้ชาวราศีเมถุนคะปัดอยากให้คุณนะคะ positive คิดบวกผ่านได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหาใครเจอเคสเจอประเด็นนะคะขอให้นำไปวางแผนให้ระมัดระวังส่วนใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยากเช็คดวงนะคะเพราะคุณติดอันดับสี่อยากมารู้ว่าพื้นดวงของตัวเองปีหน้าจะโดดเด่นไปในทิศทางเดียวกับราศีที่ติดอันดับสี่หรือไม่มีเรื่องอะไรต้องระมัดระวังหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในปีหน้าไปในทิศทางไหนดีจะได้ไม่หลงที่ไม่หลงทางนะทุกอย่างค่ะถูกที่ถูกทางถูกเวลาถูกคนถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในดวงของตัวเองแน่นอนใครสนใจดูดวงก็แอดไลน์ปันโหราเก้าสิบเก้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ